จุงกาสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ Phongneng พาเพื่อนๆมาชมการละเล่นพื้นบ้านที่หาดูได้ยากนะคะ ที่เราเรียกกันว่าเรือมตรด เป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาวไทยเชื้อสายเขมรสุรินทร์จะนิยมเล่นในช่วงแคแจ๊ดหรือที่เราเรียกกันว่าวันสงกรานต์นะคะ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายปีพันปีจากรุ่นสู่รุ่นสำหรับการแสดงในวันนี้จะเป็นการแสดงในวันผู้สูงอายุของตำบลตรมไพร การละเล่นเรือมตรดเป็นประเพณีวัฒนธรรมการเล่นที่มีความสุขความสนุกให้กับชาวบ้านนะคะ แล้วก็ยังแฝงด้วยการทำให้ชาวบ้านได้รู้จักรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ ได้ทำบุญร่วมกัน เป็นการละเล่นที่มีความโดดเด่นงดงาม
មុខងឹតស្នំគ្រឿនគងមានว่าเหมือน
สำหรับวิธีการเล่นจะเป็นเป็นการเดินเป็นกลุ่มๆ มีกลองเป็นเครื่องดนตรีหลักในการประกอบจังหวะ มีคนร้องนำหนึ่งคน เดินเรี่ยไรขอบริจาคตามหมู่บ้านผู้คน จะมีเอกลักษณ์การร้องเพลงเป็นภาษาเขมร นอกจากนี้แล้วนะคะยังช่วยเติมแต่งสีสันในยามหน้าแล้งให้กับแผ่นดินอีสานของเรานะคะ ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่หาชมได้ยาก เพราะจะเล่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นนะคะ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านที่รับชมคลิป กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Phongneng Channel นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขรวยๆเฮงๆค่ะ จุงกาสวัสดีค่ะ